เอาละจ้ะเพื่อนๆ วันนี้นะจ๊ะเราจะพามาดูชีวิตประจำวันของไข่ขาว เริ่มต้นด้วยการพาไข่ขาวตื่นจากที่นอน ตื่นแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ ไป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  go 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 พาน้องไปแช่น้ำอุ่นจ้าทุกคน น้องจะชอบมากนะคะ การแช่น้ำน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้เขาสุขภาพดีแล้วก็ฟินฟินฟินกันไปเลยจ้า หลังจากแช่น้ำอุ่นเสร็จแล้ว ก็มาขัดสีฉวีวรรณขัดตัว ขัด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 ทำความสะอาดน้องนะคะ ให้เนื้อตัวสะอาดเลี่ยมเชียม อ่ะแค่ขี้หูขี้ตากันนิดนึง เช็ดตัว ให้แห้งทำความสะอาด เลี่ยมเชียมอร่ามชามเงาแวบจ้าบอกเลย สะอาดแล้วทำไงต่อ กินสิจ๊ะ ชีวิตไข่ขาวก็ฟินๆแบบนี้แหละ บ๊ายบาย